สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนจะมีความมั่นคงมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอติดต่อเพื่อนฝูงนะคะ หรือญาติพี่น้องเรื่องของการสร้างครอบครัว การที่ต้องไปอยู่กับคนหมู่มากนะคะ เรื่องของความสามัคคีการให้กำลังใจกันก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีความมุมานะอดทนมากขึ้น มีเกณฑ์ได้ข่าวข่าวดีนะคะ เรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงานที่รอคอย ช่วงนี้อย่าประมาทนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ อาจจะมีรุ่นน้องหรือคนที่เก่งกว่าเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้เหมาะกับการฝึกปรือฝีมือเฉพาะทางนะคะ หรือว่าศาสตร์ที่คุณถนัด เอ่อ เรียนรู้นะคะ อัปเดตตัวเองเพิ่มเติมมากขึ้น ก็จะเป็นผลดีในภายภาคหน้านะคะ เรื่องของการเงินนะคะ จากความสามารถที่คุณทุ่มเท มีเกณฑ์ได้รับเงินทองเข้ามา รวมทั้งเรื่องของผลประโยชน์ที่รออยู่นะคะ ใครที่ทำธุรกิจทั้งส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรื่องของการที่ช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ ก็จะทำได้ดี ได้รับเงินก้อนเงินกำไรเข้ามา สุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้แข็งแรงมากขึ้น ที่ป่วยจะฟื้นเร็วนะคะ เอ่อ บางรายก็ต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยกระทันหัน หรือเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นจากคุณเองหรือผู้อื่นนะคะคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ เอ่อ เป็นเรื่องของการแสดงความจริงใจนะคะ เอ่อ มีความมุ่งมั่น มีความมั่นคงจริงใจเกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับนะคะ มีจิตใจที่ตรงกัน ก็จะมีเกณฑ์เอาชนะคู่แข่งได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของการวางแผนปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนเกิดขึ้น หรือมีความมั่นคงในชีวิตรักนะคะ บางคู่ก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน วางแผนครอบครัวในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ